สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวตามหาอาหารรสเด็ดพบกับผมนายทัชชัยในช่วงของการทำอาหารรับทานเองที่บ้านนะครับอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับที่เราจะทำกันนะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ทำนะครับแต่ วันนี้ที่เราจะทำกันก็คือ ต้มยำปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบสำหรับการทำต้มยำปลาดุกนะครับก็วันนี้เราก็ใช้ ปลาดุกประมาณ2ตัวครึ่งกิโลกว่านะครับแล้วก็จะมี ข่าตะไคร้นะครับแล้วก็หอมแดงแล้วก็มะนาวใบมะกรูด ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็พริก วันนี้เราจะใช้พริกขั่วนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบของเรามีเท่านี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแล้วก็ปรุงอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ทำการต้มน้ำนะครับให้เดือดเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ ทำการใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงลงไปเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้มข่าตะไคร้ ให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาดุกลงไปนะครับจะได้ไม่คาวนะครับ เมื่อเครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเรามีกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็นำปลาใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ผงปรุงรสไปได้เลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ ปลาสุกนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเมื่อเราต้มมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็ แนะนำนะครับให้ช้อนฟอง ออกนะครับ น้ำซุปจะได้ใสๆนะครับ ดูน่ารับทานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ น้ำซุปใสนะครับน่ารับประทานเลยนะครับ และมีกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระยะเวลาของการต้มสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราต้มมาได้สักระยะหนึ่งนะครับปลาดุกของเราก็สุกแล้วนะครับเราก็ทำการ ใส่พริกป่นลงไปเลยนะครับ พริกป่นแล้วก็พริกขั่วนะครับที่เราจะเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ เมื่อเราทำการใส่น้ำมะนาวแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆครบแล้วนะครับเราก็ทำการชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับต้มยำปลาดุกของเรานะครับ ก็ ตักเสิร์ฟใส่จานทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาต้มยำปลาดุกของเรานะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ